แหละนั่นแหละเข้าต้องเข้าลบนับถือเพิ่นเนาะอู้ยคือแบบโอ้สวยมากค่ะโอ้โหพอไหมพอแนวเจ้าหูบอว์บตึกยังทั้งลังเจ้าเห็นบ่ใส่งามๆเนี่ยเห็นบ่สีหาตึกเหรเจ้าหูบัตตึกยังเคยมาจุดนี่บ่เคยมาแต่ว่าทรงสซส์บอว์บตตึกยัง ซื้ออย่างนีอันบะจะเห็นว่ารถไฟแ่นี้เราบิงผ่านจุดนี้คืองามแห้งเนาะงามหลายไปแล้วของใจโย่ของใจโย่มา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 หนีได้เถื่อนหรอบอสองสามรอบเลยสองสามรอบเห็นแล้วหูซื้อบางงามบองามงามหลายงามงามแห้งบอเหมาะสำหรับ ยามคืนแห้งงามวิวสยวยก็คืนแห้งงามกว่านี้อีกไปทสิบอกเจ้าข่อยก็วกูวห้หู้หรอกคือสุดก่อนถันข่อยมากก็ไปตูข่อยตกแก่แหง้งขอ่อยกมาส่วนรูกประมาณสามสี่หลอดไปเลยเคยขี่รถไฟนเนาะสะพานเนี่จะเบิร์มยุส่สะพานเป็นสะพานไทยไทยยังเกาะไทยยังเกาะสะพานไทยยังเกาะจะหู้อยู่วะโอ้สะพานไทยญี่ปุ่นโู้โต่ว่าตึกนี่จะ,จะวู้หู้ เป็นตึกโรงพยาบาลเจ้าเสือเยอะอันนี้อะไรเออเบ้าไปเออตึ๊กโล่งโล่งใหญ่เลยเจ้าเสือบ่ะอันนั้นเออันนี้ยอันนั้นกระแมนบ่ตัวตึกโรงพยาบาลหนึ่งกระแมนบ่บอกข้าเนงในมีตึกโรงพยาบาลมีตึกเลยตึ๊กนี่มันบ่ตึ๊กสองพันสี่สามสามตึกอะไรเป็นตึกโรงพยาบาลนั่นแหละ เ้าคิดบ่ลเดี๋ยค่อยสงสัยว่ดตึกยังคืองามเทสข่อยกับบอลขีดเลื่อยแบบว่าถำแมาเพิ่นมีป้ายเขียนบอกบ่มีแต่ว่ามัอยากโตหน่อยๆนาะว่าัดตู้เนาะแล้วทำสุติห้าบ่สังเกตอ่านนะหรือว่าสังเกตแน่เบิ่งนี่ก็บ่ฮู้นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเดี๋ยวทำแล้วเจ้าเคยได้ยินข่าวบ่ตะกี้ที่วใบยังกับบตู้มาพี่เจ้านย์นะบอาเด็กน้อยมาตาตัดหัวใจเอามาจัด เล่าปะจะเคยเคยยิ่งข่าวบ่เคยเห็นแบบแบบนนเห็นแบบในที่นี่นะควายกระปุกควยกระปุกหูหรอกเบาเบาเบาอันเบาเนี่ยแต่ว่าไอตูนเนี่ยวอยมากก็ไอตูนแบบคนกัดแบบเห็นแล้วคยกัดหูซึ้งแต่ว่าย่างขึ้นเฮ้ง่ายขึ้นเปิดไพ่แบบงามแห้งยามขึ้น่ะงามแบบงามกว่านี้เลยอ่ะคือแบบว่าท้ามาเห็นบ่เห็นแต่บ่หูเป็นตึ๊งย่างผู้หูเป็นตึกงลงพื้บ้านจะว่าเป็นยังไงว่าโอ้ ่ใหญ่แห้งตึกโรงพยาบาลจะคลีตวงยุวจักสัตวมันแล้วมันอะไรมันใหญ่แเฮงมันมันแบบมันแต่ละตึกองก็จะบวงยุวจักรสัตว์พวกมันร่างกายจะเป็นังไงพวกใหญ่หลายใหญ่หลายอูู้แล้วครับความสะดวกสบายไหมล่งรถไฟก็ได้รถไฟก็มีวิวเนี่ยขึ้งงามแฮงไม่ไรถไฟบินผ่านจะกบาบอเนี่ยคอยนะแบบเป็นครั้งแรกที่ข่อยหูวเปตึกโรงพยาบาลนะข่อยแบบฮะเตึกโรงพยาบาลนี่ว่าถ้าขึ้นใหญ่ คือใหญ่แถ่นะทั้งทังทีบัวเดมีแต่จุดเดียวเด้โรงพยาบาลเพิ่์นอะแบบว่ามีรายบ่อยตัวนะเพราะทำขาดเนี่ยอะโรงพยาบาลน,นี่ยทั้งทังทีข่อยในความคิดข่อยเนาะเป็นโรงพยาบาลอยู่ข่อยเห็นแล้วโอ้มันใหญ่แล้วก็บบ้านบัวเดมีทีเดียวนะในกรุงเทพมหานครโอ้ยกะระจายโรงพยาบาลเนาะแต่ว่าโอ้โหเห็นแล้วมันวาวอะมันขึ้นไงแถขนาดว่าบัวเดมีบ่บอลเดียวเลยยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะบิทานี ลูกบ้านไอ้ลูกแรมเก่าด้วยนี่ยลูกิษย์ธานีอันนี้นะอินโนเวทไหมโอ้จะว่าจังไรโรงพยาบาลมันคือตึกใหญ่มันคือหลายแต่มันคือใหญ่ใจมันคืออลังการแท้กักสิว่าอย่งไรเนาะตึกใหญ่ยังไงนั่นแหละคว้ามาหน่อของเข้ามาสารสนอในฐานะที่เฮาก็เป็นคนนละนั่นแหละประมาณนั่นจะว่าบ่บ่แนวอ้ายพาเฮาไปเบิ่งแน่น่ะนะนั่นน่ะที่ว่ามือก่อนเฮาเว้าผิดน่ะ FC ดาเฮาบักใหญ่เลย จะเห็นหมอหมอน่ะ <tr> น <seine Christmas> hmm. okay. wow. oh, yeah, okay. so, ่ะน to ่ะโอเคโรงพยาบาลเข้าใจแล้วว่าใหญ่มากใหญ่บ่จะบอมาแน่อีวานห้าว่ามีแบบนี้จะบอบอมัไม่อยงที่มันมีโรงพยาบาลแต่ว่าสูชุ้มไยมันอาจจะบ่มีแต่โรงพยาบาลอะมีแท้แต่บอบ่ใหญ่เนาะอยู่ลาวห้าละพี่น้องมีประมาณตึกหาศานบ่อยู่สวรรค์น่ะเคยเห็นบ่ตึกสุกเซินไม่ไปเคยเห็นแต่ซ้ำนานัล้แหละแต่พอพอมาเห็นแล้วก็ประมาณนั้นเมน เจ้ามานี่เจ้าบ่สงสัยเลยตีบอลเนี่ยตึ๊กยังนี่คืขึ้นไงขึ้นงามแท้หูอะยรบ้างวันนี้มาไปตึ๊กลงพยาบาลมีหลายตึกแค่หูวันนี้เออประวิธามผู้ใดเนี่ยเมนกะหูบาดนี้พ่อหูแล้วโอ้โหหายของใจยังี้ยเหมือนที่มาตึ๊กย่างละอยากเป็นตาเป็นตาเสือบ่หรือว่าบ่เป็นตาเสือตอนแรกกรับโมเสือนะแต่ว่ามน้าจริงได้สิพูดไม่ช่วยอไปตึ๊กลงพยาบาลมีสนานะ แม่นแต่ถาเจ้าแบบว่าขายว่าขั้นเจ้าบ่จ่องคาคาเจ้ากับมือหัวได้ว่าไป็นตึกรงพยาบาลิกสังเกตมันกันยาเป็นครั้งแรกว่าที่เจ้าไดะหันี่าไปตึกว้าวแห้งอยู่ว่าเจาะกะตกใจบ่าเช้าว่าบ่าวบ่าอยากเสื้อไเนาะวันนี้เห็นดอกกระเสื้อแต่ว่าจะเบิ้ลยึดตึกนี่ตึกนี่ซ้ำตึ๊งได้ตึ๊งยิ่งใหญ่ตึกงซี่ผาแนมบ้านี้บ้านนี้โตมากตัวใหญตัวเนาะ ก่อนซีซีหนามสิก้าปลาสนองกับซีมาเรียบเรียงจากกลีบเก่าน้องผิดนะเห็นบ่ค่ะที่ว่าเพิ่นยืนอยู่ค่ะเพิ่นยืนอยู่ค่ะนักเจ้าหูบรเวนไพร์นี่ต้องท้าไอตูนี่ไอตูแล้วบอกไอตูเป็นพระเจ้าอยู่หัวราชการที่หกของประเทศไทยที่พนมอบที่ดินตรงนี้คือทุ่งสาแดงสมัยก่อนโดยเป็นสวนลุมพินี ไอช่วงรอรอรูกรูปเหมือนอ่ารอรูปเป็นคล้ายๆว่าให้ให้ลูกหลานได้เห็นว่านี่ค okay, ือสถานีน oh ี่เป็นไอ้ตรงนะ้ทุ่งสถานแดงตรงนี้คือมอบให้เป็นสาธารณะมาโยนะโอเคบาดนี้หันขวากับเข้าใจแล้วนะคือคลิปกวนๆอ่ะเสียหนามโดยความที่โบงหูเนาะก็จักสิว่าจะได้เว้าเบา บค่อยถือปาะเดเนาะปรนเดี้วในหูแล้วทุกคนบนีนี่เคยสงสัยบอบเพคือพาบห็นบี่ยมือนักกามากเลยะเคยสงสัยคือยังแต่อด้บหูบหูไหมบอบอเลยพูดถึงนั่นแหละของบวชหูเขารายละเอียดเขาบวชหูอยบอเลยเลยบอ นนั่แหละตอนนี้รัชกาลที่ที่สิบโอ้โหแต่รัชกาลนี่เพิ่นคล้องเฮิงบ่กเดี๋ยวเดยวโอ้รัชกาลด้อายุรัชกาลแต่ละองค์ข้าบ่าวดีกว่าเรียงอ้าวข้าวบาวอะไรซ้ำนี่เออบ่าวซ้ำนี่ซะสักข้าวซับโอ้โอเคจะอยากไปเบิ่งบ่ด่านานเนี่ยขอสิผ้ามาเนี่ยไปเบิ่งแต่ว่าประตูถาเนี่ยเดี๋ยวพว่กมืบอนั้นเบี่นไหนไปเบิ่งไปเบิ่งแล้วครับไปอ่านเบิ้งนั่นมา คนอยากห้เห้าน่ยไปอ่านเบิงนะไปไปอ่านซื้อไปไปดูไปดูไปดาอไปสาโอเคบอแบบว่าจักสิวาจะนายดอกเนาะนายผเห้ากับทานาทีนายผเห่ากัเป็นทานาในท่านาจะเป็นคนล่าเลยอพื่อนเด้วกะอยากขออยากขอหูนะเออเมนพอมาขื่นเพื่อได้หลายคนเลยส่ได้เก็บ เอาไปเป็นทีรับสาบนะวะ่านี่คืออะไรนะนี่นี่หนูโหทุกคนทุกแซวนาบตองขอต้อ,ตอการาบขอโทษคอผ้ายพอเมลพี่น้องได้ไร้ายเนาะโอ้พเลอ้อมาจากประเทศนอนให้เบาเนี่ยอ,าอ่านนะบอเนี่ยอ่านมาถึงลักษณะสีอานซูฟังวิวย่ามกลางคืน้โอเคโอเควิ okay, okay. วย่ามคืนบาง,งามเดี๋ยวก้องเว้นกับง,งามด้อพี่น,อน้องนี่นี่นี่ไป ข้ออ่านเนี่ยก็แล้วกันพระบาทสมเด็จพระพระรามธิปรีสีสินสีสินะพระมหาโอ้ยอย่างน้อยเอ่อเป็นเป็นเป็นลักษณะไข่ยังตัวภาษาบ้างขายพี่น้องอ่านเอาเองเหกันเนาะงเมนเมนพู้ได้อ่านคงกุตเจ้าเขาเจ้าอยู่พระพระเด้อเด้อมันเป็นภ <c oughs> าษา อย่างบวอ,อ,อย่างนี้ลักษณะอยังบุเป็นภาษาของประตูกลางนะเนาะนี่นี่นี่ทสทุกคนถาผู้ไดหูกับอยอ่าแล้วก็คอคเมนต์บอกข้านำเด้อโอ้ข้นไหนว่าอายเขาอนุญาตข้นเด้อพี่นอ้องนี่นี่เหนบอกเป็นตัวภาษานะแล้วไ่เนี้ยก็อายพระมงกุฎเก้าเจ้าอยู่หัวนั่นก็คือรัชการที่หก ในในในทางนาทีสนามโบหูพี่น้องบันนี้สนามจะแจงแจงใจเนาะจะแจงกระจ่างใจแล้วว่าเพิ่นคือไพ่เนาะสนามก็โอ้โหเห็นแล้วก็หูแล้วบันนี้พี่น้องชิบะจะได้โล่งอกโล่งใจเนาะต่อไปนี่ก็บชิบะแบบว่าบบแบบว่าขายปะโบเบาผาดพิ้งในในทางที่เขาแบบโบหูนะเพิ่นกับเอซีเพิ่นกับแนะน่าบอกอยู่บอกว่าขอบใจเอสซีเนาะแมนถาซัวแมนน แมนก็คือขอกระซิบอกว่าแนวมาถ้าไปสถานที่ใดก็ตามถ้าเ้าบูฮูพยายัญชนะศึกษาข้อมูลบริหารบอกไปเร้่อยๆแบบนี้เดิร์ฟพอบาบ่าวแนวนี้แล้วก็เป็นแล้วสิเป็นยูทูบเบอร์มือใหม่น้องพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ฝากเล่าเนเดอร์พี่น้องเด้อฝากเข้าไปกดติดตามเพลินเนาะทั้งสองทางใดเกาช่องทางยูทูบบ่าวแนวปลาไหลพิมมาบ่าวแนวปลาไลบ่าแนวปลาไหลเป็นภาษาไทยเนาะภาษาไทย โอเคพี่น้องรอเรือ<า>เด้อพี่น้องเป็นลอลิงเด้อบ่แม่นรอเรือนพาพา,พาเขาไปเป็นกำลังใจให้ดาวเนปพี่นอ้องเราก็เป็นมือใหมอ่อยากอยากถ่ายคลิปเกี่ยวกับเรื่องเหล้าของประเทศไทยลงเนะาะเพราะว่าเพิ่นก็ได้เป็นหนุ่มเล้าที่มาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยเนาะพ่อแม่พี่นอ้องแบบว่าเพิ่นก็ได้ไปสถานที่ช่วยงานเพื่ออยากถ่ายโลแม่นบ่จะเห็นบ่อหนาหนแม่นบองงามบ่โอ้งามไรก็ปอกระจกกำลังก่อสร้างอยู่นะบ่แนี้ปอ ไปไปเบิ้งด้านนาบ่ไปเบิ้งดาา้านนาสมเด็จพระเจา้าแม่น้องยางไปร้องยุ่งามไหนบอเนีย้ปนยป้าพี่น้องเลยว่าจดใจลายบาพิษบอประถุกตอกกาบขอโทษขอภัยน้ำไม่ได้เลยเยอะมาเบิ้ง,งดาา้านนาของเพลินบอเนีย้ยแป๊บนึงเนอนี่นี่นี่อีกสองนาทีนี่งามบ่เนี้ป้ามีแต่คนมากราบมาไหวไ้เด้บอเนี คือคือนั่นแหละนั่นแหละเขาต้องเข้าลบนับถือเพิ่นเนาะอู้ยคือแบบรูปเบิ่งแต่รูปภาพนะเอาสิเบิ่งแต่รูปปั่นจะมารอวะแบบแมนเป็นรูปปั่นที่สวยงามแมนแบบไข่ไข่คือคนค้นเอลีไมายืนจะว่าบ่รูปปั้นที่แบบคือค้นเอรีพี่น้องแมน แมนแมนหูจะว่าจะไดหนวัตูนะจะเห็นหูปัน่นหรือจะหูซึบว่าจะไหนหลุบร,รอหลุบร,รอ,รรอโอเคอ่ะคือคน,น,นรรอโอเน้เป็นเป็นอียังหายเป็นเล็กหรือว่าเป็นยังเป็นวดกรว่าผสมเนื้อชิ้นเนื้อย,อยัง<อ>ทำไมเราเป็นข้องแดงยังประมาณนี้ท้องเหลืองผสมหลายอย่างไข่ทะไข่ไข่ไข่ว่า,า,าท่านยืนแบบเป็นๆอนนน่นนนะนะจะง่าง,งามเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ประมาณนั้นเนาะทุกคนโอ้มือหนีเสนามหูซึกโลกโอ้กโลงใจ่แต่พี่น้องเลยที่ไหนว่าสถานทีเฮนี่เนาะเพราะว่าคลิปก่อนขนาดมากก็บาตูกับอาร์ซีเอย์พิทเอวยบ่ถึงเนาะมือหนีใหญ่มากเลยทุกคนเลยกาสะพานไทยญี่ปุ่นกับมีข้อมือเหรได้มีข้อมูอจังไหนดูว่างบประมาณญี่ปุ่นเขามาซ้อมแท้มให้เลยโอ้ยไปซื้อหยิบไทยญี่ปุ่นสะพานไทยบอแมนคือจะบอกเมือนนั่นบอแปลว่าสะพานไทยเปรียงแยมคือเขาตัดมาจากประเทศเปรียงแยมพ้นทางเลีอยวไม่ ชาพานคืออันนี้โคนนตรสะพานต้นนี้เขางบประมาณเขามาสอมแซมให้จา,าญี่ปุลเดือนไทยเบลเยี่ยมกับต่างหากมือหนาเท่ากระตองกาบขอโทษเนาะที่เขาเป่าพิษเนาะลืมว่านึกว่าเป็นไทยเบลเยี่ยมโอ้ใใรจริงจริงจากของหูขอมู่นมันบอกโอ้แต่เขาใจพิษโอ้พี่น้องเนาะบิ๊วบิงวบิ๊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 บิ๊วบิ๊วบิ๊าบิ๊วบิ๊วบิ๊ว ป้าจะเบิ่งกยุ่งสภานนะเวิวันนี้เอาเบิ่งอันนั้นเป็นตึกอย่างงก็ได้เป็นสิเหตุเป็นเป็นสาเหตุเป็นหางหรือเป็นโรงแรมหรือเป็นอย่างคอนโดเป็นหางโรงแรมแหละโอ้งามไลคืออันนั้นคือโรคโรงแรมโอ้อันนั้นอันนั้นเป็นรถไฟใต้ดินเนาะทุกคนสะดวกสบายมากโอ้จะเวิร์กจะเบิ่งจะเบิร์กเอาว่าเว่าวว่าวว่าให้เบิ่งกแน่อ้สวยมาก โ oh, <พ>อ้โหพ่อแม่พีน่น้องโอเคนะนเนาะเบิ้งสวยงามสง่างามพีน่น้องเลยโอเคค่ะสนาบคลิปนีก้ก่ะสนามกับซิคอสจบคลิปออกไปเพียงสานีดเด้อพ่อแม่พีนนะพ่น้องเนาะติดตามคลิปต่อไปเป็นกำลังใจสนามเ,เด้อสนามพีทสนามเบาพีทดูบ้าว่าอาจารย์อะไรเอ่ยพิทเอ่ยบถถกก่บถือกากราบขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พีน่น้อง ไปมาสนามนี่สนามสิอโอจบคิวไปเพียงสนีเนาะขอบคุณทุกคนนะพี่น้องแล้วที่หักที่แพงที่เอ็นดูที่ทงซานสนามเนาะไปแล้วพี่น้องติดตามคลิปต่อไปสบายดีสวัสดีค่ะ